หนาวสุดก็คือติดลบ12นี่หนาวกลับไทยดีกว่า คือถ้าฉันต่อคนเดียวได้ฉันก็เก่งมากเลยทำไมหน้ายังฉ่ำทั้งที่แบบลบ12ก็คือแบบ เลอะ ทุกคนวันนี้นะคะเบลก็จะมีเข้าไปบริษัทนะคะก็เข้าไป คุยนู่นนี่นั่นกับที่บริษัทแล้วก็คุยเรื่องที่จะต่อวีซ่านะคะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราอยู่ที่เกาหลีมาจะ1 ปีแล้วอะทุกคนแบบเวลามันผ่านไปไวมากก็เดี๋ยวเข้าบริษัทเอาเอกสารไปให้ที่บริษัทนะคะวันนี้นะคะช่วงอาทิตย์นี้หนาวมากก็คืออากาศติดลบแบบติดลบโหดมากๆนะคะก็วันนี้หนาวสุดก็คือติดลบ12แต่เนี้ยเป็นช่วงกลางวันใช่ไหมมันก็จะแบบลบ6ลบ7อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนมันก็อาจจะแบบ หนาวมาก คือพูดออกมาแต่ละคำก็คือ มีแต่ควันออกมานะคะแต่ว่าตอนกลางวันก็ถือว่าโอเค ยังเดินได้สบายๆอยู่จริงๆเบลเดินไปก็ได้นะมันประมาณ20 นาทีนะคะแต่ว่า <sighs> มันหนาวอ่ะ ก็เลยเบลจะเดินไปขึ้นรถบัสนะคะแล้วก็ไปลงแถวๆบริษัท ก็นั่งประมาณ2 ป้ายนะคะ เมื่อกี้เบลแบบว่ารีบวิ่งนะคะวิ่งขึ้น รถเมล์เพราะว่าแบบมันมาถึงพอดี ตอนนี้ลงมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินไปบริษัทนะคะ
그래서 우리가 <laughs> And also, you have something to tell me about Facebook? Oh yeah.
Oh,
Yes, please.
I don't know if this is right or not. Oh my god. ทุกคนตอนนี้ก็คุยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเบลจะไปไดโซะเบลจะไปซื้อสกรูนะคะ มาต่อเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่าเบลสั่งมาแล้วเบลไม่มีแรงเบลก็เลยคิดว่าเบลน่าจะต้องใช้ที่มันเป็นแบบปืนสกรูยิงเข้าไป ก็เลยเดี๋ยวจะกลับไปแวะไดโซะแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะคะ
The 2D barcode on your product. Membership app. Please check if you
Oh my god ฟ้ามันเริ่มแล้ว มันเริ่มมืด มืดไวมากเลยอะประมาณ5 โมงเองทุกคนคือที่เราซื้อมาเนี่ย มันไม่มีไอศกรูนะคะขาย เบลก็เลยซื้อเป็นค้อนนะคะ เพื่อจะมาประกอบ คลิปอาจจะ continue กันนะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้ามันแบบเบลมีตะกร้ามาแล้วเบลบอกว่ามันจะมีชั้นวางใช่ไหม เออชั้นวางมันมาแล้ว แต่ว่าเบลต่อไม่ได้ คือมันแบบมันไขไม่ได้อะเบลเลยว่าเบลจะต้องใช้ค้อนทุบปะได้จริงป่ะได้แบบใด โอ้ my god ฉันเครียดเนี่ยดีเหมือนไม้ที่เขาให้มามันแบบรูมันไม่ได้อะงงปะเฮ้ย ก็ได้แล้วนี่ ไม่ฉันซื้อค้อนมาทำไมเนี่ย แต่กว่าจะต่อเสร็จอะทำไงอะทีเนี้ย อันนี้คือ A ไม่ใช่อันนี้คือ F โห เอาดีๆนะแม่งต้องแบบ ต้องมีคนช่วยปะเนี่ย คือถ้าฉันต่อคนเดียวได้ฉันก็เก่งมากเลย ว้าว เจ๋งมากครับบีเบล มือแดงมาก Oh my god โอ้ยเหนื่อย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาต้นคริสต์มาสเก็บไว้ ว้ากระจกใหญ่มากทุกคน จะบอกว่าเบลแบบ มันเหนื่อยมาก ทุกคนเห็นกระจกอันนี้ปะ เบลแบกเข้ามาคนเดียว เบลก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายเพราะว่า กลัวเบลแบบจะทำมันตกแตกแบบว่าถ้าแบบตั้งถ่ายไปด้วยคือแบบ แล้วห้องเมื่อกี้คือรกมากตอนนี้คือ ก็ทำความสะอาดนิดนึงแล้ว แต่ก็ยังดูรกอยู่ ก็ยังไม่ได้แบบ จัดอะไรอะไรเข้าที่ขนาดนั้นก็จัดคร่าวๆตรงนี้ เบลเลื่อนโซฟามาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็น่ารักดีปะ ทุกคนคือหิวข้าวมาก เหมือนใช้แรง ไปกับสิ่งเมื่อกี้ไปหมด เฮ้ย ภูมิใจมากเราทำน้ำแข็งได้เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ มันจะมีแบบแป้นพิมพ์ทำอยู่ เบลซื้อมาทำนานแล้วแต่ว่าเบลไม่ค่อยได้กินให้ทุกคนดูนะคะ So hungry สุดๆ ซุปคือไม่เย็นละ เดี๋ยวเหมือนเพื่อนจะมาหา เดี๋ยวซูมูจะมาหาค่ะ เพื่อนมาชุดนอน หนีหนาวกลับไทยดีกว่า มันมีน้ำหนักให้ด้วยปะ
อืม23 โล
ก็เยอะอยู่นะ
เออให้เยอะอยู่พี่ก็กินนี่ว่า ไปกี่โมงอะเบลไฟนี้ แบบออกจากเนี่ย 5 โมงป่ะประมาณเออมันก็มีแต่ไฟแบบนี้เนาะเร็วสุดก็ประมาณแอร์เอเชีย
พอๆกัน 5 โมง นั่นก็เช้าไปเลยแบบ10 โมงตื่นตี 5ไป
ไม่ไหวค่ะ
ทุกคนเพื่อนกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ล้างจาน ที่อยู่ตรงนี้ ต่อให้มันจะเป็นพลาสติกนะคะ เราก็ต้อง ล้างก่อนแล้วเราก็ค่อยจะเอาไปทิ้งได้นะคะที่เกาหลี เสียงตัวผัก ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะมา skincare routine ฉบับหน้าหนาวนะคะทุกคน คืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เบลอยากจะอวดมากเลย คือเบลไม่รู้ว่าเบลอะบำรุงความชุ่มชื้นของใบหน้าเบลได้ดีขนาดนี้ ก็คือเมื่อวันก่อนนะคะเบลก็ได้ไปคลินิกเนาะ ไปฉีดหน้าไปดูปัญหาว่าแบบควรมีอะไรบ้างนะคะ ก็เขาจะให้เราเช็คสภาพหน้าใช่ปะ ทุกอย่างเบลก็ประมาณปานกลางปานกลางนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เบลแบบว่าดูแลมันได้ดีมากนั่นก็คือความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะทุกคน คือผิวหน้าเบลก็คือแบบชุ่มชื้นมาก ผิวฉันความชุ่มชื้น 29% เต็ม 30 แกก็คือมันเกือบเต็มเลย คือแบบภาคภูมิใจมาก แล้วทุกคนอะถ้าใครเห็นอะรูปที่เบลเพิ่งโพสต์ไปในอินสตาแกรมวันเนี้ย ก็คือแบบคนแบบว่าเฮ้ยทำไมหน้าไม่แห้งทำไมหน้ายังฉ่ำทั้งทางที่แบบ-12 -11 -14 ก็คือแบบ เบลภูมิใจมากกับการบำรุงผิวหน้าของตัวเอง เบลก็เลยบอกว่าอยากจะมาแนะนำ skincare routine ของเบล มันอาจจะเยอะนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าก็ 29 เต็ม 30อะแก อันนี้นะคะ อันนี้เบลใช้ประจำอยู่แล้ว ก็จะช่วยเรื่องป้องกันสิวต่างๆ ลดการอักเสบของผิว บอกก่อนนะว่า no spon จ้ะ ฉันจ่ายเอง ต่อมาเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เบลก็ชอบมากนะ เบลรู้สึกว่าใช้แล้วชุ่มชื้นดีเป็นเซรั่ม ใครมาเกาหลีก็คือต้องตามนะคะตัวนี้ มีขายที่โอลิฟยัง อันนี้เบลเห็นตอนที่เบลเข้าไปกดตัวที่เบลใช้อันแรกปกติ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบตัวใหม่ ตัวนี้มันจะมี Probiotica Intensive Ampoule จริงๆเบลไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอันนี้ช่วยอะไร <laughs> แต่ว่าใช้แล้วก็โอเคนะ เนื้อมันจะเป็นแบบ ข้นๆอย่างเงี้ย มันน่าจะช่วย เดี๋ยวขอดูแป๊บเบลจำไม่ได้ตอนเบลซื้ออะอ๋อ เรื่องช่วยเรื่องแบบ ความนุ่ม เรื่องผิวเนียน เรื่อง ลดรอย แล้วก็ปรับความมันบนใบหน้า ถ้าแปลไม่ผิดนะ แล้วก็ช่วยเรื่องจุดด่างดำ แล้วก็ Deep Hydration แล้วก็ทำให้แบบผิวแข็งแรง เฮ้ย มันเลิศขนาดนี้เลยเหรอ ตอนฉันซื้อ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันซื้อ ต่อมาเบลใช้อันนี้ ใช้จะหมดแหละ อันนี้มันจะช่วยลดเรื่องรอยนะคะ แต่ว่ามันก็มีช่วยเรื่องชุ่มชื้นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่เบลบอกทุกคนไปว่าเบลมีสิว แล้วก็รอยช่วงตรงคางเยอะ ก็เลยแบบว่าใช้พวกเรื่องรอยเยอะเป็นพิเศษนะคะ ต่อมาอันนี้ซื้อได้ที่ร้านขายยาที่เกาหลี ช่วยเรื่องรอยเหมือนกัน แต่ว่านี้เบลจะทาเฉพาะจุด เบลทาช่วงแค่ตรงคาง จริงๆอ่ะเบลจะมีทาตัวนี้ด้วยก็ได้ ตัวนี้ดีมาก แต่ว่ามันแพง เบลก็เลยกะว่าจะใช้แค่ตอนสำหรับตอนเช้านะคะ ชุ่มชื้นมากแล้วไม่หนักหน้า แล้วบางเบาแต่งหน้าได้ไม่เหนียวด้วย เลิศอันเนี้ยคือแบบดีแกแต่ว่าราคาแรงนะ ตอนคืนนะคะเบลก็ใช้เป็นสูตรนี้แทนนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดรอยเช่นเดียวกัน แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะ นี้เอาไว้ใช้ได้แค่ตอนกลางคืน แล้วก็ปั๊มหนึ่งมาเลย แล้วก็ ทาบนผิว แปลว่าตัวนี้ก็ชุ่มชื้นเอาอยู่นะ เอาดีๆ ไม่ต้องใช้ตัวสีเขียวด้วยก็ได้ แต่ว่าจริงๆเขาบอกว่าใช้ตัวสีเขียวคู่ด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเปลืองอ่ะแก มันแพงอ่ะ จริงๆปกติเบลอ่ะจะกัวซาหน้า แต่เบลเพิ่งไปฉีดหน้ามา เขาก็งดกัวซาประมาณ3วัน เบลก็เลยจะใช้หินกลิ้งให้เขาเรียกอะไรซึมเข้าผิว แล้วเบลก็จะมีใช้ sleeping mask ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องรอยอีกแล้ว <laughs> เนี่ยเนื้อข้างในเป็นอย่างนี้ กลิ่นเหมือนยา <laughs> ก็ทาไปเลย sleeping mask แล้วก็ส่วนปากแนะนำอันนี้ ดีมาก ก่อนนอนเบลก็จะใช้อันนี้นะคะ ทาปาก คืออันนี้มันเหมือนแบบ ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายอะคือเบลอะคือแบบมือเบลอะจะชอบแห้งใช่ปะเบลก็จะเอามาทาตรงมือด้วย มันแบบ มันเลิศมาก ปกติเบลทา hand cream ก่อน ทา hand cream แล้วก็จะทา balm จริงๆ hand cream ใช้อะไรก็ได้นะนี้เพื่อนให้เป็นของขวัญ ก็แค่ใช้ พออยู่หน้าหนาวเราต้องแบบบำรุงเยอะ เดี๋ยวรอบหน้าไว้มาทำคลิปแบบ nail care ให้นะ ช่วงนี้เบลก็ทำแบบ nail care ด้วย เบลก็จะมี อันนี้เป็น nail balm บำรุงเล็บ แกฉันเป็นผู้หญิงที่ดูแลร่างกายเยอะมากเลยนะจริงๆ ก็แค่ทาไปตรงจมูก เล็บนะคะ มือคือฉ่ำมาก เริ่มอยากมีคนจับมือเราขึ้นมายัง <laughs> บำรุงเยอะมากเลยนะเอาดีๆนอนกี่โมงคนงงตอนนี้ตี 3แล้วเอาจริงๆ ฉันทาครีมแพงแต่ฉันนอนดึกมาก โอเค เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิป vlog วันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมคอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เบลกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย Good night.